หน่วยฐาน หน่วยอนุพันธ์ คำอุปสรรค และแน่นอนก่อนที่คุณจะดูคลิปนี้ต่อ กดหยุดคลิปก่อน แล้วคลิกเข้าไปที่ description ของคลิปนี้ ดาวน์โหลดเอกสารประกอบคลิปนี้ขึ้นมาดูไปพร้อมๆกัน โลกของเรามีระบบหน่วยวัดที่เป็นสากล หรือก็คือระบบหน่วยระหว่างชาติ The International System of Units หรือว่าหน่วย SI โดยระบบนี้ประกอบไปด้วยหน่วยฐานและหน่วยอนุพันธ์ ซึ่งหน่วยฐานจะมีทั้งหมด 7 หน่วยเพื่อวัดค่าต่างๆ โดยในเอกสารผมได้เขียนหน่วยทั้ง 7 เอาไว้เรียบร้อยแล้ว และหน่วยอนุพันธ์คือการรวมกันของหน่วยฐานเพื่ออธิบายค่าบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ความเร็ว เราจะวัดได้ยังไงว่าคนนี้วิ่งเร็วมากหรือน้อยเท่าไหร่ จึงต้องเอาระยะทางทั้งหมดในหน่วยเมตรมาหารด้วยเวลาทั้งหมดในหน่วยวินาที จึงจะกลายเป็นระยะทางที่ชายคนนี้วิ่งไปได้ใน 1 เมตรต่อวินาที ซึ่งนั่นก็คือค่าความเร็ว อันดับต่อไปคำอุปสรรค คำอุปสรรค แน่นอนแค่บอกว่าเป็นคำอุปสรรคมันก็อุปสรรคจริงๆ แต่มันมีประโยชน์อย่างมากในด้านวิทยาศาสตร์ เพราะบางครั้งคุณจะต้องเจอกับค่าคงที่บางตัวที่เลขเยอะจนไร้เหตุผล อย่างเช่น เลขอะโวกาโด โดยเลขอะโวกาโดนั้นจะหมายถึงสาร 1 โมลจะมีจำนวนอนุภาคเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 หรือคุณอยากจะเขียนแบบนี้ล่ะ และสุดท้ายของคลิปนี้เพื่อเป็นการทดสอบความรู้ความเข้าใจของพวกคุณ ผมจึงได้มีแบบฝึกหัดให้ลองทำดู ผมจะทำข้อตัวอย่างให้ดูและที่เหลือผมจะมีเฉลยเอาไว้หน้าสุดท้ายในเอกสารประกอบการสอน และเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกเราจะแปลงนาโนเมตรให้เป็นเมตรก่อน โดยนำ 10 กำลังลบ 9 เข้ามาคูณ หลังจากนั้นเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหน่วยเมตร ซึ่งก็คือ 10 กำลังลบ 6 เมตร แต่หลังจากนั้นเราจะต้องแปลงเมตรเป็นกิโลเมตร โดยการนำ 10 กำลังลบ 3 เข้ามาคูณต่อ ซึ่งผลลัพธ์เราก็จะได้เป็น 10 กำลังลบ 9 กิโลเมตรครับ ในข้อ 2 นี้จะเป็นการแปลงหน่วยอนุพันธ์จากเมตร per sec เป็นกิโลเมตร per hour โดยผมจะใช้วิธีตัดหน่วยนะครับ โดย 1 กิโลเมตรเนี่ยเท่ากับ 1,000 เมตรเนาะ 23 เมตรหารด้วย 1 sec เราจะเปลี่ยนเมตรเป็นกิโลเมตร แล้วก็ 1 กิโลเมตรหารด้วย 1,000 เมตร มันก็จะเหมือนกับการเอา 1 มาคูณผลลัพธ์จะได้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ทำเช่นเดียวกับหน่วยของเวลาก็คือ 3,600 sec เท่ากับ 1 hour ก็คือนำ 3,600 sec หารด้วย 1 hour หลังจากนั้นเราก็ทำการตัดหน่วยทิ้ง แล้วก็คำนวณออกมาครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะเป็นหน่วยกิโลเมตร per hour ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ 82.8 กิโลเมตร per hour นั่นเองครับ ในข้อ 3 นี้ก็จะเหมือนกับข้อ 2 เป๊ะเลย โดยผมเลือกที่จะเปลี่ยนกรัมเป็นกิโลกรัมก่อน โดยนำ 1 กิโลกรัมมาหารด้วย 1,000 กรัม จากนั้นก็จะคูณด้วย 1 ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรหารด้วย 1 ลูกบาศก์เมตรนะครับ จากนั้นก็ตัดหน่วยผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็น 15,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ ในข้อ 4 นี้จะเพิ่มความยากขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ โดยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า 1 ไมล์จะเท่ากับ 1.60934 กิโลเมตรนะครับ หรือก็จะประมาณอยู่ที่ 1.61 กิโลเมตร ชายคนนี้เนี่ยวิ่งเป็นระยะทาง 400 เมตรภายใน 20 วินาที เราก็จะต้องแปลงเป็นความเร็วก่อนครับ ก็คือนำ 400 เมตร หารด้วย 20 วินาที ก็จะได้ออกมาเป็น 20 เมตร per sec นั่นเองนะครับ แล้วก็แปลงจากเมตร per sec เนี่ยเป็น miles per hour บางคนที่เก่งแล้วเนี่ยอาจจะแปลงได้เลยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องแปลงจากเมตรเป็นกิโลเมตรก่อน ถ้าเกิดว่ายังไม่เก่งพอนะครับ นี่ก็คือการแปลงเป็นกิโลเมตร ก็คือนำ1กิโลเมตรหารด้วย 1,000 เมตร แล้วก็ค่อยคูณด้วย 1 ไมล์หาร 1.61 กิโลเมตร แล้วก็คูณด้วย 3,600 วินาทีหารด้วย 1 ชั่วโมง ทำการตัดหน่วยทิ้ง เราก็จะได้ออกมาว่าเป็นหน่วยไมล์ต่อ hour แล้ว ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 44.74 miles per hour นั่นเองครับ